ป้าจ๋าเข้ามาหาตาไข่หรือว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์ก็สิมีรูปไก่รูปไก่รูปไก่นี่เนาะจ้านี่ป้าจ๋ามาครั้งแรกเด้อจ้าเด้ออันนี้สิเป็นคลิปพิเศษป้าจ๋าสิเก็บไปฝาก เอฟ ซี พี่ๆน้องๆญาติพี่น้องที่ให้ป้าจ๋าบอกว่าสิถึงพันซับหรือยังก็ตามเลยจะถือโอกาส มันก็ได้บ้างลดบ้างเนาะป้าจ๋าสิถือโอกาสเอาคลิปพิเศษนี่เด้อจ้ะเด้อมาฝากมาต้อนพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนเลยนี่ป้าจ๋าสิเอาคลิปพิเศษนี่เด้อนี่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 มาฝากพี่ๆน้องๆเด้อจ้ะเด้อนี่นี่ไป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 เจอป้าจ๋าอยู่อยู่วัดป้าจ๋ามาถึงวัดแล้วเด้อจ้ะวัดเจดีย์เจดีย์ไอ้ไข่เดี๋ยวป้าจ๋าสิเข้าไปเบิ่งข้างในป้าจ๋าสิเข้าไปดูข้างในเด้อก็จะประมาณนี้ จะประมาณนี้นะคะ หลากหลาย
เดี๋ยวไปแก้บนก่อน
หลากหลาย
เดี๋ยวมาใหม่ ยังไม่ได้ขอพรเลย
เดี๋ยวป้าจ๋าจะเข้าไปขอพรเพื่อพี่ๆน้องๆอ่าบอกว่าทรัพย์ป้าจ๋าสิได้หน่อยได้หลายกะมื้อนี้ป้าจ๋าถือโอกาสมาแล้วป้าจ๋าก็จะเข้าไปไหว้เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเข้าไปไหว้มาขอพรขอขอโชคขอทรัพย์ทางพี่ๆน้องๆที่เขาให้ทางป้าจ๋ามาก็ขอให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภมีอุปสรรคอย่างก็ขอให้เพิ่นได้ผ่านพ้นไปด้วยดีแม้แต่ข้าพเจ้าแม้แต่ลูกหลานก็ขอให้ได้ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเฮียเพิ่นก็สิ่งใดที่เพิ่นปรารถนาสิ่งใดเพิ่นอยากได้ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ดีก็ให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ดีแม้แต่ลูกหลานเองเด้อนะพระเจ้าสิ่งแล้วก็ครอบครัวแล้วก็หลายๆคนแม่แจ๋วเพิ่นก็มานำกันมานำกันหลายๆคนเด้อจ้ะเด้อนี่สาธุสาธุพระเจ้าได้พาเขามาได้พาเขามาไปมัดแอวให้ตาไคร้เด้อจ้ะเด้อแล้วก็มีมีนี่ไปถวายแล้วเราก็มีบรรทัดมีบรรทัดไปถวายสาธุสาธุสาธุพอก่อนพระเจ้าสิเข้าไปหาตาไคร่ข้างในเลยจ้ะนี่นี่มาแจ๋ว
กระแสว่าสอง แผ่นทองนะครับจะติดในศาลาตรงนี้แค่หนึ่งแผ่นใช้แผ่นทองหนึ่งแผ่นนะครับติดตรงไหนก็ได้ แผ่นที่สองไปติดใบเสมานะครับ ที่เหลือจะขึ้นไปติดบนโบสถ์นะครับ แล้วธูปดอกไม้นะครับจะเขาจะไหว้กลางแจ้งนะครับไม่ได้มาไหว้ในศาลานะครับ แค่ให้ใบเสมา ครับแผ่นทองที่ใช้ติดในศาลาจะใช้แผ่นทองแค่หนึ่งแผ่นนะครับ ติดไฟไหนไฟเสมาให้ติดองค์ไหนก็ได้ แผ่นที่สองไปติดไฟเสมานะครับ แล้วที่เหลืออีกสามแผ่นจะขึ้นไปติดบนโบสถ์นะครับ ติดพระประจำวัดติดลูกนิมิตติดรูปไอ้ไข่ที่อยู่บนโบสถ์นะครับ
มากราบไหว้ไอ้ไข่นะครับวันนี้
ไปจ้าไปป้าจ๋ามาขอพรไหว้เพื่อเอ่อพี่ๆน้องๆยูทูบทุกคนได้จ้ะเด้อ บอกว่าอันทรัพย์สิเพิ่มหรือสิลดก็ขอให้มันปังๆให้ได้ทุกคนใครมีหยังก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีทุกๆคนเลยได้จ้ะเด้อไป
หนูไม่แน่ใจอ่ะแต่ข้างบนมีคำไหนให้บอก
ป้าจ๋าสาธุ ป้าจ๋ามาขอพรให้พี่ๆน้องๆทุกคนเลยเด้อจ้ะเด้อ รวมทั้ง พี่ๆน้องๆบ้านยูทูบของป้าจ๋าให้ได้ทุกคนเลยเด้อจ้ะใครติดขัดอีหยังก็ให้มีแต่โชคให้มีแต่ลาภให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองเด้อสาธุทุกคนเลยเด้ออันนี้ป้าจ๋าบ่ได้อันนั้นได้ ขอเลย อืม
แผ่นเดียว
สาธุสาธุเบิ่งแยงตาไข่เอ้ยโปรดภายลูกหลานเด้อ อันนี้เป็นของที่ ป้าจ๋านำมาถวายเด้อจ้ะเด้อนำมาถวาย นำมาถวาย แป๊บนึง ป้าจ๋าเบิ่งค่ะ เปิดขอตาไข่เบิ่งแยงลูกเต้าเหล่าหลานเด้อ ให้ได้เด้อให้ได้เด้อ ให้ถือหวยรวยเบอร์นำเขาพร้อม แล้วก็ YouTube ที่ป้าจ๋าเฮ็ดก็ซับก็อย่าลดขึ้นลดลงก็ให้ก็ให้มันได้ได้เด้อค่ะตาไข่เด้อ อย่าให้ซับมันลดขึ้นลดลงหลายได้ อันนี้เป็นของที่ป้าจ๋าถวายแล้วก็มีผ้ากำมาจะไปผูกให้ตาไข่เนาะจ้ะไปไป สาธุ แล้วเราก็จะไปจุดบรรทัดกัน ป้าจ๋าพามาหลายๆเด้อจ้ะ ขึ้นไปเด้อจ้ะข้างบนที่รูปแกะสลักเนื่องจาก เนื่องจากเพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่ให้อันนั้นเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นบ่ให้อัน พ่อบ้านนาแก้ว ไปไปเอา ไปเอา โชคดีมีชัยป้าจ๋าก็รอดมาแล้วถ่ายรูปมาแล้วเด้อจ้ะเด้อ ถ่ายรูปมาแล้วเด้อ อ่า ปิดทองลูกนิมิตแล้วก็ อ่าสีมาป้าจ๋าก็ ถ่ายมาแล้วเด้อจ้ะเด้อ ป้าจ๋าถ่ายมา ป้าจ๋ามาแล้วเด้อ ป้าจ๋าขอพรให้เด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆ YouTube ทุกบ้าน ทั้งคนที่ดีๆมีน้ำใจทุกคนเลยจ้ะกับป้าจ๋านี่นี่นี่ ป้าจ๋ามาวัดไอ้ไข่เด้อจ้ะเด้อป้าจ๋าถ่ายอันนั้นแล้ว ป้าจ๋า นี่สาธุเด้อจ้ะไข่เด้อเบิ่งแยงลูกเต้าเหล่าหลานเด้อ ป้าจ๋ามาขอพรนี่ อันนี้เป็นอีกชั้นกลางชั้นบนนะเพิ่นบ่ให้ถ่ายเด้อจ้ะเด้อที่เป็นรูปแกะสลักนะเพิ่นบ่ให้ถ่ายเด้อจ้ะเด้อ ข้างบนข้างบน ข้างบนข้างบน นี่ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ โซนหนึ่ง ก็จะออกแล้วจะไปจุด โบสถ์ โบสถ์ที่รูปแกะสลักอยู่เด้อจ้ะเด้อรูปแกะสลักตาไข่เพิ่นอยู่ได้เนี่ย แต่ข้างบนจริงๆที่ป้าจ๋าขึ้นไปคือ ถ่าย วิดีโอบ่ได้เด้อจ้ะ ถ่ายได้แต่เป็น คลิป ไป พระอาจารย์พระอาจารย์ถวายผ้าขาวม้าไปแล้วเด้อจ้ะเด้อ ถวายผ้าขาวม้าขอพร ขอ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 พรตาไข่ อันนี้ คือ ผ้าขาวม้าที่พระอาจารย์ถวายเด้อจ้ะเด้อถวายถวายขอพรตาไข่อ่าให้ทั่วให้ถึงทั้งพี่ๆน้องๆบ้าน YouTube แล้วก็พี่ๆน้องๆที่เพิ่นให้ subscribe ป้าจ๋ามาเด้อจ้ะเด้อ ไปจ้ะไปอันนี้เป็นโถงกลางเด้อจ้ะรวมโถงกลางรวม ที่ป้าจ๋าผูกผ้าขาวม้าก็คือผ้าผ้าขาวม้า ก็คือ โถงโถงล่างโถงโถงกลาง แต่ทุกพูนโซนที่ป้าจ๋าขึ้นไปไหว้ไหว้ตาไข่อ่าตรง ไม้แกะสลักเลยจ้ะเด้อก็สิเป็นสิเป็นข้างบน แต่เพิ่นบ่อนุญาตให้ให้ให้ถ่ายถ่ายภาพเป็นวิดีโอตรงนี้ก็เป็นเจดีย์ ที่หลายๆคนเพิ่น มา น่าจะ อ่ามาบนบานศาลกล่าวได้แล้วก็ก็อาจสิเอามาตรงนี้บอกป้าจ๋ากะ ป้าจ๋า ยันว่าบ่ถือ ก็สิประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ กะ นี่ เป็นวิหารเป็นเจดีย์ ที่ อยู่อยู่อยู่ก่อนศาลาแดง ศาลาแดงอยู่ตรงนู้นเราจะได้มุมพุ่นเด้อศาลาข้างในในเด้อจ้ะ ไปค่ะไปค่ะขอบคุณ ขอบคุณป้าจ๋าขอบคุณซับเบอร์ subscribe subscribe จากพี่ๆน้องๆหลายๆท่านเลยจ้ะเด้อป้าจ๋าสิไปอันจุดบรรทัดอีก ขอบคุณหลายๆจ้า
มา หาตาไข่ อันนี้ก็เป็น จุดที่ อ่าจุดบรรทัดเด้อจ้ะเด้อไผขอพรแล้วแล้วก็เอาบรรทัดมาจุดนั่นนะป้าจ๋าก็ให้พ่อบ้านไปจุดตรงพุ่นแล้ว เพิ่นก็สิจุดประมาณรวมๆกันเด้อจ้ะเด้อจุดรวมๆกันป้าจ๋าก็ไปไหว้ขอพรมาหลายๆที่ถ้าถ้ามันยาวหรือหยังป้าจ๋าอาจสิตัดเป็นสองคลิปเนาะจ้ะเนาะข้างบนที่มีรูปแกะสลักของตาไข่ก็คืออ่าเฮาอาจสิถ่ายรูปได้แต่เพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอแต่ป้าจ๋าก็มีลอยๆน้อยๆอยู่ได้บางเทื่อ <laughs> ต้องกราบขอโทษขออภัยอย่าลามาใส่ป้าจ๋าเด้อ แต่เพิ่นก็ให้ถ่ายรูปถ่ายหยังเพื่อเป็นการไม่ให้มีเสียงที่บ่ให้ถ่ายวิดีโอหรืออิหยังแบบนี้นะเพิ่นก็บอกเพื่อเป็นการเสี่ยงสิไปรบกวนคนอื่นประมาณนี้หั้นนะจ๊ะป้าจ๋าก็มีถ่ายแล้วก็เฮาก็ค่อยมาเว้าเอาแบบนี้หั้นนะจ๊ะเพิ่นก็อนุญาตในประมาณนั้นหลายๆท่านที่เพิ่นอันนั้นแล้วเพิ่นก็ ขอพรจากโซนนั้นมันก็มีหลายโซนเนาะพี่เริ่มแรกเข้าไปก็ต้องไปไหว้ของไหว้ก่อนที่ในโต๊ะนะ เฮาคนมาใหม่ๆก็อาจสิฮู้ในบ่ฮู้ในแต่ก็หลายท่านเพิ่นก็บอกอยู่นะประชาสัมพันธ์บอกอยู่พนักงานไอ้คนที่ดูแลหั้นนะ บางคนที่เพิ่นดูแลเพิ่นก็บอกกล่าวอยู่ว่าต้องเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้อย่างแบบนี้หั้นนะจ้ะเพิ่นก็บอกอยู่ว่า อ่าต้องทำยังไงยังไงอะไรแบบนี้หั้นนะ เพิ่นก็บอกบอกเฮาอยู่ว่า จุดนั้นต้องเฮ็ดอะไรจุดนี้สิเฮ็ด แนวใดหั้นนะจ๊ะป้าจาก็ผูกผ้าขาวม้าก็คือเป็นโถงกลางเด้อที่ป้าจ๋าผูกผ้าขาวม้าไปแล้วคือโถงกลางโถงข้างบนก็มีแค่ถ่ายรูปแล้วก็คือแบบ รักษาเสียงบ่ให้เสียงดังแบบนี้นะก็มีมีหลายๆท่านเพิ่นก็ มีคนแนะนำอยู่ว่าต้องต้องทำเสียงให้แบบใดแบบนี้นะจ๊ะ ก็เลยต้อง ก็เลยต้องอัน เก็บเก็บเก็บเสียงเก็บเสียงประมาณนี้นะจ๊ะ เก็บเสียงบ่ให้เสียงมันดังเพิ่นก็เลยบ่อนุญาตในการถ่ายทำวิดีโอประมาณนี้นะภาษาก็รวมๆแต่ก็ อ่าโถงกลางโถงกลางนี่ได้ได้โถงกลางนี่ค่ะบ่ได้เป็นหยังโถงกลาง โถงกลางที่ประจาถ่ายรูปไปแล้วอันนี้ให้มาให้เบิ่งว่าโซนนี้แล้วประจาก็ขอพรเพื่อพี่ๆน้องๆเลยจ้ะ อ่าเป็นอย่างประจาถึงบอกเกินๆไปแล้วว่าคือข่าวดีข่าวดีประจาอาจสิได้แน่บ่ได้แน่รุดแน่แบบนะทรัพย์ประจาหาได้แน่รุดแน่บ่คงที่แต่ก็บ่เป็นอย่างประจาก็มาขอพรเพื่อพี่ๆน้องๆไปเลยจ้ะ ได้ให้ได้นำกันให้มีโชคมีลาภภายปรารถนาสิ่งใดก็ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ให้มีแต่โชคมีแต่ลาภเด้อเบิ่งคลิปนี้แล้วก็เจริญรุ่งเรืองอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแก่ตัวเองแก่ครอบครัวแก่ลูกแก่หลาน แก่ สมาชิกในครัวเรือนเฮาไผมีการมีงานดีแล้วก็ให้มันคงดีแล้วก็ให้มันรุ่งเรืองเรืองเหลื่อมคือภาษาบ้านนอกว่าวเนาะก็ให้มันปังๆคือเสียงบรรทัดผุปัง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 นั่นล่ะก็ให้เป็นแบบนั้นเด้อจ้าเด้อสุขุสุคนให้มีมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อบ้านพี่อยู่ทุกๆบ้านที่ให้ซับสไครต์ประจามาบ่ว่าสิให้หรือบ่ให้จะไปภาคภาคหน้าเพื่อเพิ่นเข้ามาที่ที่หลังแนวใดก็อ่าก็ให้เพิ่นมีโชคมีลาภคือกันเด้อจ้าเด้อให้มีทุกทุกคนมีทุกทุกบ้าน มีล้านล้านแสนแสนล้านล้านหมื่นล้านซับสไครต์แต่ละคนแต่ละบ้านก็ให้เพิ่นรุ่งเรืองต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปต่อไปเรื่อยๆสำหรับประจาก็ให้มีโชคมีลาภอายุมั่นขวัญยืนอยู่กับลูกกับเต้าไป อยู่กับลูกกับเต้าไปเรื่อยๆคุณยายประจาก็บ่ค่อยสำบายก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงตามอายุไขของเพิ่นเนาะก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงให้ได้เห็นหน้าลูกเห็นหน้าหลานเพิ่นความเจริญรุ่งเรืองของลูกหลานต่อไปภายภาคหน้าป้าจ๋าขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ ซับสไครบ์ ของทุกพี่ของทุกบ้านแล้วก็บอกว่าเพิ่นที่อยู่ต่างประเทศเนาะหลายๆประเทศเด้อประจาก็บ่ได้เอ่ยว่า ตรงนั้นตรงนี้เนาะหลายๆประเทศแบบเหมือนช่องช่องอ่าคุณครูวันของประจาเด้อแล้วก็ อ่า หลายบ้านเนาะ ของเขานาโสมของอ่า น้าอายเพิ่นเนาะ ของน้าอายเพิ่นเพิ่นก็ดังเป็นยูทูบเบอร์รุ่นพี่แบบปังๆไปเนาะเพิ่นก็ได้แล้วก็ของช่องอ่า อ่าคุณแม่มีมี่มีมี่เนาะเพิ่นอยู่ทางมาเลเซียนะประจาจำบ่ผิดนะอันนี้สำหรับดวงใจพิเศษดวงใจพิเศษพิเศษบ่ สู้มองสู้ที่เด้อจะได้ที่ให้มาเด้อ พอบ้านมันแยงๆเยืองๆอย่างเนาะ อ่านพิเศษเบิดทุกๆที่เดี๋ยวประจาขอบคุณแล้วก็กราบขอบคุณงามๆเด้อจ้ะเด้อสำหรับพี่ๆน้องๆทุกบ้านทุกบ้านทุกบ้านปังๆเฮงๆได้แสนแสนล้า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 นซับเด้อแต่ละคนก็ได้สาธุสาธุสาธุจ้า ประจาขอบกราบงามๆเด้อ